ลดกระหน่ำมือถือและสินค้าไอทีที่งานสยามทีวี Mobile and IT Expo 2023 ค่ะ พบกับที่แรกนะคะกับ Apple เปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆเลยนะคะกับ iPhone 15 Series มารอบนี้สีน่ารักมากเป็นสีพาสเทลค่ะ ไม่รู้จะเลือกสีไหนดีเลย มาพร้อมกับ Dynamic Island นะคะ และเริ่มต้นที่ความจุ 128 กิกค่ะ ราคาเริ่มต้น 32,900 บาท สำหรับลูกค้าสยามทีวีนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียง 25,200 บาทเท่านั้น อย่าลืมนะคะ ใครกำลังมองหา iPhone 15 Series อยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดนะคะ น่ารักมากๆจริงๆค่ะ เชิญมาสัมผัสสินค้าจริงและรับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ได้แล้ววันนี้ที่สยามทีวี Mobile and IT Expo วันนี้ถึง 15 ตุลาคม 2023 เท่านั้น ที่สยามทีวีทุกสาขาค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย